สวัสดีค่ะ 同学们好 สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซือมีน่าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราซือจะให้นักเรียนได้ฝึกออกเสียงคำศัพท์กันนะคะ ฝึกออกเสียงคำศัพท์นะคะนักเรียนจำได้ไหมคะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรไปบ้างคะในคลิปการสอนของเราซื้อค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้ คำศัพท์ไปใช่ไหมคะ แล้วก็ได้เรียนรู้การผสมเสียงกันไปแล้วด้วยนะคะ แล้วก็นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดกันไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะ คือให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามคำสั่งและคำขอร้องคำแนะนำง่ายๆได้นะคะ และให้นักเรียนได้ฝึกออกเสียงคำศัพท์ตามหลักการออกเสียงนั่นเองค่ะ ค่ะที่นี้นะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ไปนักเรียนจำคำศัพท์คำไหนได้บ้างคะ มีคนจำได้ด้วยนะคะ ถ้าเราซื้อบอกคำศัพท์เป็นภาษาจีนและนักเรียนลองแปลมาดูนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยจะแปลได้ไหมนะคะคำศัพท์คำนี้ค่ะป้าป่า ป้าป่า ป้าป่าฉันมาเอเชป้าป่าแปลว่าอะไรคะ แปลว่า คุณพ่อนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ อีกสักหนึ่งคำนะคะคำว่าไม่เหมย ไม่เหมย ไม่เหมยแปลว่าอะไรคะ ไม่เหมย ไม่เหมยแปลว่าน้องสาวใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวนักเรียนมาดูสไลด์นี้กันเลยนะคะ สไลด์นี้ค่ะ ออกเสียงว่า快乐学汉语快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนนะคะ ทีนี้ค่ะ ชื่อบทของเรานะคะ ก็คือชื่อบทว่าเจียเหริน เจียเหรินแปลว่าบุคคลในครอบครัวนั่นเองนะคะ ค่ะวันนี้นะคะจะใช้หนังสือทั้งสองเล่มเลยค่ะนักเรียนค่ะ ใช้หนังสือทั้งสองเล่มเลยนะคะ ทั้งแบบเรียนแล้วก็แบบฝึกหัดเลยค่ะ เดี๋ยวถ้านักเรียนยังไม่ได้ไปหยิบหนังสือนักเรียนไปหยิบหนังสือมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันที่เราซื้ออธิบายนะคะ ถ้านักเรียนหยิบหนังสือมาแล้วนะคะ เปิดหนังสือแบบเรียนก่อนนะคะ ไปหน้าที่ 26 ค่ะนักเรียนคะ หน้าที่ 26 นะคะ26 26คือ 26 นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำศัพท์กันนะคะ ตู่อีตู่นั่นเองนะคะ ฝึกอ่านคำศัพท์กันนะคะ เปิดเจอไหมคะหน้าที่ 26 ค่ะ ถ้านักเรียนเปิดเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะ ในหนังสือจะไม่มีรูปนะคะ ในหน้าที่ 26 นี้ แต่ของเราซื้อมีรูปนะคะ เพื่อจะให้นักเรียนเข้าใจคำศัพท์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ คำศัพท์คำแรกค่ะ นักเรียนดูรูปนี้นะคะ รูปนี้นะคะ เป็นรูปของพี่ชายค่ะนักเรียนคำว่าพี่ชายออกเสียงว่าเก้อเก๋อ เก้อเก๋อทีนี้นักเรียนออกเสียงตามหลอซื้อนะคะ จะได้ฝึกออกเสียงนะคะ เก้อเก๋อ อีกครั้งหนึ่งค่ะจ่ายช่วยเปลี่ยนเก้อเก๋อ เก่งมากค่ะนักเรียนคะต่อไปนะคะคำที่สองค่ะ นักเรียนดูจากรูปนะคะ อันนี้จะเป็นรูปของคุณพ่อ คุณพ่อไหมคะ ใช่ค่ะ คุณพ่อนะคะ คุณพ่อออกเสียงว่ายังไงนะคะ ป้าป่า ป้าป่า นักเรียนออกเสียงตามหลอซื้อนะคะ ป้าป่า อีกครั้งหนึ่งค่ะจ่ายช่วยเปลี่ยนป้าป่า เก่งมากค่ะนักเรียนคะเหินป้างต่อไปนะคะคำที่สามค่ะ คำนี้เลยค่ะ ถ้านักเรียนดูจากรูปนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ ถืออมยิ้มด้วยนะคะคำนี้แปลว่าน้องสาวนั่นเองนะคะ ออกเสียงว่ายังไงนะคะ ไม่เหมยไม่เหมยไม่เหมยแปลว่าน้องสาวนั่นเองนะคะไม่เหมยนักเรียนออกเสียงตามหลอซื้อนะคะไม่เหมย อีกครั้งหนึ่งค่ะจ่ายช่วยเปลี่ยนไม่เหมย เก่งมากๆเลยค่ะเฟยช้างห่าวต่อไปนะคะคำที่สี่ค่ะ รูปนี้เป็นรูปของคุณปู่นั่นเองนะคะ คุณปู่นะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าเย่เย่ อีกครั้งหนึ่งนะคะเย่เย่ เย่เย่แปลว่าคุณปู่นั่นเองนะคะ นักเรียนออกเสียงตามหลอซื้อนะคะก็หนวดตุ้ยเสีย เย่เย่ เก่งมากค่ะนักเรียนคะเย่เย่แปลว่าอะไรนะคะ คุณปู่ใช่แล้วค่ะ ต่อไปค่ะคำที่ห้านะคะคำนี้ค่ะ แปลว่าคุณย่านั่นเองนะคะ ออกเสียงว่า นายนาย นายนายนักเรียนออกเสียงตามหลอซื้อนะคะก็โนตุยเสียนายนาย อีกครั้งหนึ่งค่ะจ่ายช่วยเปลี่ยนนายนาย เก่งมากค่ะนักเรียนค่ะเหินป้างที่นี้ค่ะมาดูคำถัดไปเลยนะคะ คำนี้ค่ะคำที่6นะคะ คำที่6คำนี้แปลว่าพี่สาวค่ะนักเรียนออกเสียงว่าเจียเจีย เจียเจีย นักเรียนออกเสียงตามหลอซื้อนะคะเจียเจีย เก่งมากๆเลยค่ะเจียเจียแปลว่าพี่สาวนั่นเองนะคะต่อไปค่ะคำนี้ค่ะคำว่า ตี้ตี ตี้ตีแปลว่าอะไรนะคะ น้องชายใช่แล้วค่ะตี้ตีน้องชายนะคะนักเรียนออกเสียงตามหลอซื้อค่ะตี้ตี เก่งมากค่ะตี้ตีแปลว่าน้องชายใช่แล้วนะคะสุดท้ายค่ะลูกศรเนี่ยในหนังสือก็จะ วนมาเลยนะคะตั้งแต่ก็เกิดป้าป่าเมยเมยเย่เย่ไหนนายเจเจียแล้วก็ตี้ตีสุดท้ายค่ะคำนี้ค่ะคำว่า คุณแม่ใช่แล้วค่ะคำว่าคุณแม่นะคะนักเรียนสังเกตรูปด้วยนะคะว่ารูปไหนเป็นรูปของคุณแม่นะคะเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันนะคะในหน้าถัดไปนะคะคำนี้ค่ะออกเสียงว่ามาม่า มาม่า มาม่าแปลว่าคุณแม่นั่นเองนะคะมาม่า นักเรียนออกเสียงตามหลอซื้อนะคะก้นหัวตุยเสีย มาม่า เก่งมากๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูหน้าถัดไปนะคะ คือหน้าที่ 27 ค่ะ27 27 นะคะ หน้าที่ 27 นะคะ อันนี้จะเป็นให้นักเรียนได้ลองฟังนะคะ ที่เหล่าซื้อพูดคำศัพท์ออกไปนะคะ และให้นักเรียนเติมตัวเลขค่ะ เขาจะมีช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างของรูปไว้นะคะ จะมีทั้งหมดนะคะ มีรูปทั้งหมด 8 รูปค่ะนักเรียนในหนังสือที่อยู่ในรูปบ้านนะคะ นักเรียนเห็นใช่ไหมคะถ้านักเรียนเห็นแล้วนะคะ จะมี สี่เหลี่ยมทั้งหมด 8 ช่องเหมือนกันนะคะ อยู่ใต้รูปภาพ เดี๋ยวเราซื้อจะพูดคำศัพท์นะคะ เราซื้อจะพูดคำศัพท์นะ จากนั้นถ้าเราซื้อพูดคำศัพท์คำไหนเป็นคำแรกนักเรียนเขียนหมายเลขใต้รูปภาพรูปนั้นได้เลยนะคะ เขียนเป็นตัวเลขภาษา เลขตัวเลขอาราบิกได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาจีนนะคะ แต่ถ้าใครจะเขียนเป็นภาษาจีนก็ได้นะคะ เราซื้อยินดีเลยค่ะนักเรียนคะ หน้านี้ค่ะ รูปของเราซื้อนะคะ กับรูปในหนังสือเหมือนกันนะคะ แค่ มันอาจจะไม่ตรงกันถ้ามันตรงกันเดี๋ยวเราซื้อจะใส่ตัวเลขไม่ได้นะคะ ทีนี้ค่ะนักเรียนคะที่เราซื้อบอกนะคะ ให้นักเรียนฟังคำศัพท์ที่เราซื้อได้พูดออกไปนะคะ แล้วเขียนตัวเลขตามลำดับค่ะ นักเรียนมาลองกันดูนะคะ ลองฝึกฟังนะคะคำแรกค่ะที่เราซื้อจะพูดนะคะคำนี้ค่ะ เยเย่ เยเย่ เยเย่รูปไหนคะนักเรียน รูปไหนคะเยเย่เยเย่คือคุณปู่คุณปู่เป็นรูปไหนคะคุณปู่ คุณปู่รูปนี้นะคะ รูปนี้นักเรียนก็ใส่ตัวเลขได้เลยค่ะ เลข1นั่นเองนะคะ เพราะเป็นคำศัพท์คำที่1ที่เราซื้อได้พูดออกไปนะคะ นักเรียนเติมไปได้เลยนะคะ ของเราซื้อจะเป็นวงกลมนะคะ ของในหนังสือจะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เหมือนกันนะคะ นักเรียนก็ใส่ตัวเลขได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะคำศัพท์คำที่2ที่เราซื้อจะพูดนะคะคำนี้ค่ะ เจียเจีย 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 รูปไหนคะนักเรียนคะเจียเจีย นักเรียนสามารถดูคำศัพท์ได้นะคะคำศัพท์จะอยู่ในหน้าที่21 และ 22 นั่นเองค่ะ เจียเจียในหน้าที่ 21 22 เนี่ยจะมีคำศัพท์นะคะ และรูปภาพอยู่นะคะ เจียเจียคือ พี่อะไรคะ พี่สาวใช่ไหมคะพี่สาวเป็นรูปไหนคะ รูปนี้นั่นเองนะคะ นักเรียนใส่ตัวเลขเลยค่ะ เพราะว่าคำศัพท์คำนี้เราซื้อพูดเป็นคำที่2นะคะ ต่อไปค่ะคำที่3ค่ะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะคำที่3ไหนนาย ไหนนายนักเรียนรูปไหนคะไหนนายไหนนายคือ คุณย่าใช่แล้วค่ะ รูปไหนคือคุณย่าคะ รูปนี้นั่นเองนะคะ นักเรียนเติมหมายเลข3ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะคำที่4แล้วนะคะคำที่4เราซื้อจะออกเสียงว่าป้าป่า ป้าป่า ป้าป่าคือคุณพ่อใช่แล้วค่ะคุณพ่อนะคะคุณพ่อรูปไหนคะนักเรียนคะคุณพ่อ รูปนี้นั่นเองนะคะคุณพ่อนะคะตามจุดสีแดงๆที่เราซื้อ ชี้ไปที่รูปนะคะคุณพ่อนะคะหมายเลข4นั่นเองค่ะป้าป่าคุณพ่อนะคะต่อไปค่ะหมายเลขอะไรต่อคะ4แล้วก็5ใช่แล้วค่ะ5นะคะเราจะออกเสียงว่าไม่เหมย ไม่เหมยไม่เหมยแปลว่าน้องสาวน้องสาวรูปนี้นั่นเองนะคะหมายเลข5ค่ะต่อไปนะคะ5แล้วก็6นะคะ6คำนี้เราจะออกเสียงว่า มาม่า มาม่า มาม่าคือคุณแม่ใช่ไหมคะคุณแม่รูปไหนคะเหลือผู้หญิงคนเดียวแล้วรูปด้านนี้นั่นเองนะคะคุณแม่หมายเลข6นะคะนักเรียนค่ะคุณแม่หมายเลข6นักเรียนเติมไปได้เลยนะคะต่อไปค่ะ6แล้วก็7นั่นเองนะคะ7เราจะออกเสียงว่าตีตี ตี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 คือ น้องชายรูปไหนเป็นรูปของน้องชายคะเหลือ2รูปแล้วค่ะมีรูปทางด้านนี้นะคะและรูปทางด้านนี้นะคะ น้องชายตีตีคือรูปนี้นั่นเองนะคะหมายเลข7ค่ะต่อไปค่ะสุดท้ายค่ะสุดท้ายเหลือรูปนี้รูปนี้คืออะไรคะ ก็เกิด ก็เกิดคือพี่ชายนั่นเองค่ะก็เกิดคือพี่ชายนั่นเองนะคะนักเรียนเติมตัวเลขตามคำศัพท์ที่เราซื้อพูดไปตามลำดับได้เลยนะคะอันนี้เป็นการฝึกฟังนะคะฝึกฟังคำศัพท์นะคะให้นักเรียนได้ฝึกฟังคำศัพท์นะคะทีนี้หน้านี้นักเรียนไม่ต้องถ่ายให้เราซื้อนะคะเป็นการเล่นเกมกันนะคะต่อไปค่ะนักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่18นะคะฉือปา18นะคะแบบฝึกหัดที่ แบบฝึกหัดที่3นะคะเราซื้อสายตรงนี้ตัวเป็นตัวเลข2ที่จริงต้องเป็นแบบฝึกหัดที่3นะคะตุ้ยปุยฉีเราซื้อไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขนะคะ แบบฝึกหัดที่3นะคะนักเรียนค่ะ แบบฝึกหัดที่3เดี๋ยวเราซื้อขอแก้ตรงนี้เป็นแบบฝึกหัดที่3นะคะ เดี๋ยวซื้อเอายางลบมาลบก่อนนะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดที่3นั่นเอง อันนี้เราจะกาทิ้งไปนะคะแบบฝึกหัดที่2ไม่ใช่นะคะครั้งที่แล้วเราทำไปแล้วนะคะอันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดที่3นั่นเองนะคะหน้าที่18ค่ะนักเรียนคะนักเรียนเปิดเจอไหมคะ ถ้าเปิดเจอแล้วนักเรียนดูได้เลยนะคะจะเป็นตารางนะคะจะเป็นตารางนั่นเองนะคะ เปิดดูได้เลยค่ะหน้าที่18นะคะเขาจะให้นักเรียนนะคะหาคำศัพท์ในตารางที่กำหนดให้นะคะพร้อมทั้งเติมจำนวนให้ถูกต้องนะคะนักเรียนค่ะเวลานับจำนวนคำนะคะให้นับเป็นในช่องเลยนะคะเช่นคำว่าเจียเจียอย่างเงี้ยเจียเจียก็จะเป็น1คำนะคะ หนึ่งคำก็คือคำว่าพี่สาวนั่นเองนะคะคำว่าเจียเจียไม่ใช่สองคำนะคะ แต่เป็นตัวอักษรจีน2ตัวค่ะไม่ใช่2คำคือ1คำนะคะนักเรียนคะทีนี้ค่ะเขาให้นักเรียนหาคำศัพท์คำว่าเจียเจียที่แปลว่าพี่สาวนะคะคำนี้ค่ะถ้านักเรียนหาเจอนักเรียนก็วงกลมหรือว่าระบายสีในช่องก็ได้นะคะเอาที่นักเรียน อยากจะระบายสีนักเรียนก็ระบายสีได้นะคะจะวงกลมก็ได้เหมือนกันนะคะให้เราซื้อได้รู้ว่านักเรียนเลือกคำไหนไปนะคะคำแรกที่นักเรียนต้องเลือกคือคำว่าเจียเจียแปลว่า พี่สาวนั่นเองนะคะต่อไปค่ะอีกคำหนึ่งค่ะคือคำว่าเม่ยเหมย เม่ยเหมยแปลว่าน้องสาวนั่นเองนะคะสองคำนี้ที่นักเรียนต้องหาดูในตารางนะคะทีนี้ค่ะ เวลาที่นักเรียนหาเจอแล้วนะคะว่า มีกี่คำนักเรียนก็นับจำนวนได้เลยนะคะจากนั้นในหนังสือแบบฝึกหัดเนี่ยจะมีรูปขนมปังอยู่นะคะนักเรียนใส่ตัวเลขในรูปขนมปังนะคะ ทีนี้ค่ะถ้านักเรียนนับได้แล้วนะคะถ้านักเรียนนับคำว่าเจียเจียได้5คำแสดงว่าถูกต้องนะคะและคำว่าไม่เหมยได้4คำแสดงว่าถูกต้องเช่นเดียวกันค่ะตัวเลขที่นักเรียนนับต้องได้จำนวนเท่ากับของเราซื้อนะคะถ้านักเรียนนับไม่ได้เท่าของเราซื้อแสดงว่านักเรียนนับผิดนะคะนักเรียนลองนับใหม่ดูนะคะต่อไปค่ะอีกแบบฝึกหัดหนึ่งค่ะง่ายๆนะคะ แบบฝึกหัดนี้ค่ะอยู่หน้าถัดไปเลยค่ะหน้าที่19นะคะแบบฝึกหัดที่4ค่ะแบบฝึกหัดนี้ให้นักเรียนได้ เติมตัดอักษรพินอินที่หายไปค่ะนักเรียนคะมันจะมี ทั้งหมด5ข้อนะคะแต่ ในแต่ละข้อนะคะจะมีพินอินที่หายไปอยู่นะคะพร้อมทั้งวรรณยุกต์บนพินอินด้วยนะคะที่หายไปให้นักเรียนดูรูปนะคะในหน้าที่19นะคะมีอยู่5ข้อจากนั้นนักเรียนสามารถมาดูคำศัพท์ได้นะคะ ในหนังสือแบบเรียนหน้าที่21และ22ค่ะในหนังสือแบบเรียนจะมีทั้งพินอินตัวอักษรจีนคำแปลและรูปภาพอยู่ในหน้านั้นแล้วนะคะนักเรียนสามารถดูรูปที่ตรงกันนะคะเช่นคำว่าข้อที่1คำว่าป้าป่า รูปคำว่าป้าป่าก็คือคุณพ่อนักเรียนก็ดูตรงพินอินนะคะว่าตัวพินอินไหนที่หายไปนักเรียนก็นำมาเติมให้ถูกต้องนะคะไม่ยากเลยค่ะอันนี้นะคะแบบฝึกหัดนะคะสำหรับวันนี้นะคะงานที่นักเรียนต้องถ่ายส่งมาให้เราซื้อนะคะ จะมีแค่2งานเท่านั้นนะคะคือแบบฝึกหัดที่3หน้าที่18นะคะที่นักเรียนหาคำศัพท์ในตารางพร้อมนับจำนวนนะคะและแบบฝึกหัดที่4หน้าที่19นะคะดูรูปแล้วเติมอักษรพินอินที่หายไปนะคะทีนี้ค่ะถ้านักเรียนสงสัยเกี่ยวกับคำศัพท์คำไหนหรือไม่เข้าใจ ในการบ้านที่เราซื้อสั่งไปนะคะให้นักเรียนทักหาเราซื้อได้นะคะในไลน์ส่วนตัวนะคะจากนั้นถ้านักเรียนทำงานเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งให้เราซื้อในไลน์ส่วนตัวเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะภาษาจีนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้นะคะและเจอกับเราซื้อมีหน้าใหม่ในครั้งหน้านะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ